สวัสดีค่ะ และนี่คือไพ่ของความถี่ของการสั่นสะเทือน ระดับของคลื่นความถี่ของจิตใจของคุณนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ แก้กรรมตามความคิดพลิกชีวิตด้วยไพ่pamela กับระดับคลื่นความถี่และไวเบรชันที่ตรงกันนะคะ และนี่คือการทำนายให้กับผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์มาฟังกันค่ะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ เป็นเจ้าโปรเจกต์ไอเดียเยอะมาก ระวังจะช้อปปิ้งจนเพลินนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์แบบคิดเครียดนอนไม่ค่อยหลับนะคะ อย่าเพิ่งไปคิดมากเลยนะคะ บางสิ่งบางอย่างยังไม่เกิดก็ปล่อยให้มันผ่านไปหน่อยนะคะ กับลูกกับหลานก็วางลงบ้างค่ะ และในช่วงในสัปดาห์นี้นะคะ คุณจะหวนคิดถึงความรู้สึกเก่าๆ กับคนเก่าๆ เพื่อนเก่าๆ ความรู้สึกที่มีแต่ความสุข แต่เป็นสิ่งที่เป็นอดีตแล้วนะคะ คุณก็มีความสุขมากๆที่ได้คิดถึงมันค่ะ และเป็นห่วงเหลือเกินนะคะ ยืนยันจากหัวใจนะคะ pamela อยากจะฝากไว้นิดนึงค่ะสำหรับผู้ที่ทำงานหามรุ่งหามค่ำนะคะ จนลืมดูแลตัวเองนะคะ ระวังมากๆเลยนะคะ เรื่องของสุขภาพค่ะ เดี๋ยวจะมีการเมื่อยตามตัวนะคะ ปวดหัวปวดตัวปวดตานะคะโรคออฟฟิศซินโดรมจะถามหาเอานะคะ คุณผู้ชมคะและในสัปดาห์นี้นะคะ จะต้องปรบมือรัวๆต้อนรับปีใหม่ให้กับสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คุณจะมีความสุขความสดชื่นความเบิกบานแน่นอนค่ะ เมื่อไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนะคะ คุณกำลังจะได้รับข่าวดีจากญาติผู้ใหญ่นะคะ หรือเป็นข่าวดีมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานและเรื่องความรักนะคะพูดง่ายๆว่าไฟเขียวทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ และในรายสัปดาห์นี้สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คุณยังมีเกณฑ์การตัดสินใจไม่ได้นะคะ รักพี่เสียดายน้อง ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหน แต่สุดท้ายแล้วคุณจะสามารถเลือกในสิ่งที่คุณต้องการได้ค่ะ และสิ่งนั้นก็จะนำมาซึ่งความสำเร็จให้กับคุณด้วยค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ เป็นห่วงเรื่องสุขภาพมากๆเลยค่ะ กลัวจะล้มหมอนนอนเสื่อนะคะ มีเกณฑ์มากๆเลย ดังนั้นน่ะ รบกวนนะคะ ช่วยดูแลหัวใจตัวเองกันหน่อยนะคะ อย่าคิดมาก อย่าหักโหมทำงานมากจนเกินลืมเวลาพักผ่อนกับตัวเองนะคะ ต้องหันกลับมาดูแลตัวเองสุขภาพตัวเองนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ คุณจะมีการเดินทางไปทำบุญนะคะ หรือเป็นการท่องเที่ยว หรืออาจจะเดินทางไปต่างประเทศนะคะ ต้องบอกว่าในช่วงนี้นะคะ คุณจะต้องมีความฝันถึงบุคคลที่สูญเสียชีวิตไปแล้วอย่างแน่นอนเลยนะคะ ต้องบอกว่าบางคนก็มีเซนส์มีสัมผัสที่ 6 นะคะ เอาละค่ะ สรุปแล้วนะคะ อาทิตย์นี้เนี่ยใจเย็นๆกันนิดนึงนะคะ ดูแลเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ ต้องบอกว่าโชคลาภเนี่ย แฮปปี้มากๆค่ะ และโชคดีสุดๆเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ด้วยนะคะ ดวงดีสุดๆไปเลย